สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปครับผมค่ำมากกับมืดครับ มืดขึ้นมาแล้ว เบิดมือบ่ตกดอก คำๆนี่แหละมาเบิ่งบรรยากาศช่วงแลงๆครับผม มืดขึ้นมาแล้วครับทั้งหมดครับผม เอา ให้สมกับคำว่าฮ้อนพี่น้อง เขียวแล้วเขียวแล้วเขียวแล้ว ท่าน ท่านพี่น้อง นี่เลยครับ บ่ทันครับพี่น้อง แดงคือเลยครับ บ่ทันครับบ่ทันบ่ทัน บ่ทันเลยครับ มืดขึ้นมาแล้วครับทุกคนครับโอ้ บรรยากาศช่วงแรกๆครับช่วงเลิกงาน5 โมงพี่น้อง เอาภาพบรรยากาศช่วงแรกๆให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ที่เที่ยวเฮาแล้วครับ เขียวเขียวไปเลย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  ไปเลย เอาท่านเขียวบ่ท่านเขียวบ่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเสร็จนี้ครับ โอ้โห ปั่นจักรยานก่อน ลมเย็นดีขนาดครับพี่น้องครับเดี๋ยวทั้งแรงก็ได้ เย็นกว่าในโรงงานที่ไหนเนี่ย พาพี่น้องมาเบิ่งผู้แสผู้สาวครับข้างทาง บางโรงงานเพิ่นก็เป็นงานหาม่วงแรงครับผม มาเบิ่งผู้สาวข้างทางครับ เป็นสีสันครับ เขาเป็นกระแสครับพี่น้องเนาะ ให้ร่างกายชีวิตเนาะกระชุ่มกระชวยนะครับ โอ้ผู้สาวผู้สาวครับ <laughs> พี่น้องว่าเส้นลัดครับผมต่อมาใน ทางซอยสุพรรณครับ ถนนอาจสิแคบนิดหน่อยครับผม ขี่เข้ามาในซอยก็ระวังระวังแน่ครับเพราะว่า ถนนมันแคบรถก็หลายครับ คนก็พลุกพล่าน ครับ อีตกอีเลยพี่น้องนี่โอ้ยเบิดมื้อบ่ตกอีครับ ยามแลงสิตกค่ำคนไปเฮ็ดงานตัวนี่ ติดจังเนาะบาดนี้เนาะ เออ แน่นนะครับ ติด มันติด หอครับ คนเข้าคนออก โอ้ยาวเหยียดเลย ติดอะไรจ๊ะ ต้องใส่วีซ่ามานครับผมซอกแซกซอกแซกไปครับพี่น้อง <laughs> ก็สมมุติได้ไปแท้เฮา อุ้ยติดยาวเลยครับ ยาวเหยียดเลย เป็นจั่งใดแน่ ไปได้บ่เนาะเฮา ติดยาวแล้วครับ ออกทางดีกว่าครับพี่น้อง เนี่ย <laughs> ก็ต้อง อาจจะดูบ่เหมาะสมแต่ว่ามันฝนสิตกค่ำครับผมต้องทำเวลาครับพี่น้อง เฮ็ดถนนใหม่พร้อมครับมันก็เลยติด ติดอิหยังล่ะน้อ อ้าวมันก็บ่ได้ติดแล้วครับ <laughs> เออ มันก็บ่ได้ ไปครับไปกันต่อครับ มันเป็นอั่นสี่แยกครับ ถนนมันแคบพร้อมรถหลาย บางมื้อมันก็บ่ได้ติดปานนี้ดอกครับมื้อนี้มันติดพิเศษ โอ้วิวดีขนาดพี่น้อง วิวมุมนี้สวยขนาดครับเออ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ แลงมาก็ได้ ตกแลงมาคือส้มแข้วแล้วพี่น้อง เออ ผู้สาวผู้สาวครับ <laughs> คลิปนี้ก็บ่มีสาระหยังนะพี่น้องเด้อ <laughs> อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ <laughs> ขออนุญาตบาดคำครับ เอาบรรยากาศเอาวิวสวยๆพี่น้องอย่าคิดมากครับ บรรยากาศดีๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เชื้อ นี่เราเข้ามาในซอยสุพรรณแล้วครับ ไปกันต่อเลย นี่แค่ออเดิร์ฟแล้วพี่น้องครับนี่ช่วง5 โมงแลงครับ ช่วง6 โมงแลงยังหนักกว่านี้ครับ วันนี้อาจจะเป็นพิเศษบางโรงงานเพิ่นบ่มีโอทีครับผมเลิก5 โมง อีกหน่อยฝนตกนี่โอ้บ่ต้องซื้อแล้วครับ คนเฮ็ดงานเพิ่นก็ในโรงงานเพิ่น เอารถออกแล้วครับ บ่ค่อย ขึ้นรถประจำทางดอกบ่ค่อยขึ้นรถ รถรับส่งดอกครับเพราะว่าฝนมันตก รถส่วนตัวมันสะดวกสบายกว่าครับ พาพี่น้องมาเลาะทาง ซอดฮอดสะพานสี่ครับ ไปเลยเฮา วิวฝั่งนี่ก็สวยขนาดครับโอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ วิถีชีวิตในเขตนิคมอุตสาหกรรมโรงงานครับผม วิถีชีวิตคนโรงงานครับช่วงแลงๆ บรรยากาศยามค่ำๆครับ ตอนเลิกงาน หมูทะหมูทะ แหม ผู้สาวสวยขนาดครับ <laughs> ขับเบิ่งผู้ใดพี่น้องขับรถอยู่ครับอันตราย เป็นสีสันครับพี่น้องสีสันครับ ของสวยๆงามๆ อาหารตาครับถือว่าเป็นอาหารตา จะเลี้ยวตัวนี้ ออกซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายผ่านตอน แน่นเอียดเลยสะพานสี่เฮา อุ้ยแน่นเลยพี่น้อง <laughs> บ่ต้องสืบแล้วครับบัดนี้ เป็นจั่งใด อาการเป็นยังไงบอกหมอสิ <laughs> ว้ายบัดนี้ครับ คนไปเฮ็ดงานแหน่คนเลิกงานแหน่บัดนี้ ไอ้ยะครับ ไม่หยังครับเขาออกซ้ายอย่างเดียวครับผม พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนี่สะพานสี่ครับ แน่นเลยครับ ไปยาวอีเลียเลยบัดนี้ ทางนี้เป็นโล่งโจ้งครับพี่น้อง เข้ามาใน ตัวสะพานสี่ครับ เป็นปกติครับ แน่นอยู่แล้วครับ ว่ารถรับส่งแหน่รถส่วนตัวแหน่ครับ ติดกัน นี่ติดกัน แหมขาเข้าสะพานสี่แน่นเด้อครับพี่น้อง ติดหม้องในตัวสะพานสี่นะครับว่า แหล่งชุมชนครับ ตลาดเนี่ยหลายๆอย่างครับ หม้องซื้อกับข้าวกับน้ำกับปูกับปลาครับหาได้อยากได้กินอยู่ก็อยู่หม้องนั้นล่ะพี่น้อง แหม สาวพี่น้องสาวครับ ยังก็ได้ครับครับยังบ่ใส่ผู้สาวครับ แต่ว่าลูกสาวโรงงานนี่มีแต่ผู้สวยครับ ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อขอไปก่อน แอบซ้ายไว้ ขอบคุณนะเด้อครับพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการติดตามครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากช่องบักหล่าลูกกกเด้อพี่น้องเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ